5 ข้อทำไมต้องใช้โปรแกรม CADEWA ด้วยนะ ข้อ 3 ทำงานซับซ้อนได้สบาย เอ๊ะ ยังไงนะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานที่ซับซ้อนด้วยโปรแกรม CADEWA กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเขียนงานประปากันค่ะ โดยเราจะทำการเขียนงานประปานะคะ ด้วยโปรแกรม CADEWA ซึ่งจะมีการขึ้นงานไว้บางส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนงานต่อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดมุมมองกันก่อนค่ะ โดยเราจะทำการเปิดมุมมองที่มีในส่วนของ Top View Front View แล้วก็ 3D View นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เลือกมุมมองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกอุปกรณ์กันเลยนะคะ โดยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการวางตัวโถปัสสาวะชายนะคะ ก็ทำการเลือกได้เลยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการวางตัวโถปัสสาวะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเขียนตัวท่อกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการเขียนท่อน้ำเสียนะคะ โดยเราสามารถคลิกตัวท่อที่เราทำการเขียนงานไว้แล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกคำสั่งแล้วก็ทำการเขียนงานต่อได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ลากท่อมีนมาก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าตัว fitting ของเราก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเลือก cap นะคะ โดยชนิดของ cap เนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ทำการวางได้เลยค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมตัวท่อของเรานะคะ เข้ากับตัวโถปัสสาวะนะคะ ก็คลิกที่ตัวท่อเลยค่ะ ก็โดยแพทเทิร์นในการวางนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ที่คำสั่งตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะก็ทำการเลือกตัวท่อนะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่เราจะทำการเชื่อมเข้ากับท่อนั่นเองนะคะ เมื่อเลือกเสร็จนะคะ ก็กด Enter ได้เลยค่ะ เพื่อเราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราทำการเดินท่อน้ำเสียของเราเข้ากับตัวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเดินท่อน้ำดีกันต่อเลยนะคะ ซึ่งท่อน้ำดีเนี่ยเราก็มีการเขียนงานไว้แล้วนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ตัวท่อนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกคำสั่งได้เลย เมื่อเราเลือกคำสั่งเสร็จนะคะ เราสามารถเดินงานต่อได้เลยนะคะโดยเราจะทำการเดินท่อในแนวราบนะคะ ที่ในส่วนของหน้าแปลนนะคะ แล้วก็จะทำการ เดินท่อในแนวดิ่งนะคะ ในส่วนทาง Front View นะคะ เราก็สามารถเลื่อนเมาส์นะคะ มาที่ มุมมองด้านล่างแล้วก็สามารถเขียนงานต่อได้เลยค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าตอนนี้ตัวท่อของเราทำการเดินแล้วก็เชื่อมเข้ากับตัวอุปกรณ์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการเดินตัวท่อไปเข้ากับตัว สุขภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ก็สามารถคลิกที่ตัวท่อแล้วก็ทำการเดินงานต่อได้เลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของแนวดิ่งนะคะ ก็สามารถ ลากเมาส์นะคะ มาที่มุมมองทาง Front View นะคะ แล้วก็สามารถเขียนงานต่อได้เลย โดยเราจะใช้ท่อแรกนะคะ ในการอ้างอิง ระยะแล้วก็ความสูงได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินท่อเสร็จไป2ตัวแล้วนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ทำการเดินท่อนะคะ แนวราบนะคะ ในส่วนของหน้าแปลนแล้วก็ เลื่อนเมาส์มาเดินท่อในแนวดิ่งในส่วนของ Front View นะคะ การทำงานนะคะ โดยตัว CADEWA เนี่ยไม่ยากเลย ซึ่งโดยปกติเนี่ยการทำงาน CAD 2D เนี่ยเราจะทำงานกันอยู่ที่หน้าแปลนนะคะ ก็จะเห็นแค่ความกว้างแล้วก็ความยาว แต่เนื่องจาก CADEWA เนี่ยสามารถเขียนงานแบบ 3D นะคะทำให้การทำงานของเราเนี่ยจึงต้องคำนึงถึงความสูงในการวางอุปกรณ์แล้วก็การเดินท่อด้วยนะคะ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานในมุมมองอื่นนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ที่สาธิตไปก็คือเราสามารถทำงานในหน้าแปลนนะคะ แล้วก็เราสามารถสลับมาเขียนในหน้า Front View ได้ในเวลาเดียวกันนะคะทำให้เราสามารถเห็นมุมมองความสูงนะคะ ที่ชัดเจนแล้วก็สามารถเดินงานได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำงานของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดมุมมองทั้งหมดของงานนะคะ ก็ เข้าไปเลือกที่คำสั่ง ด้านล่างนะคะ จากนั้นก็ทำการเปิด มุมมองทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง 3D นะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วงานอาคารเนี้ยนะคะ เป็นอาคาร2ชั้นนะคะ ซึ่งมี pattern การทำงานเนี่ยคล้ายกันนะคะ ระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 เนี่ย pattern ของตัวอาคารเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดโปรเจกต์งานของเราเป็นอาคารสูงที่มี pattern ของอาคารคล้ายกัน อย่างเช่นงานคอนโด อพาร์ตเมนต์ หรืออาคารที่ลักษณะของแต่ละชั้นเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันนะคะ เราสามารถจัดการได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราจะทำงานแค่ชั้นเดียว เราก็สามารถ Copy งานของเราเนี่ยไปวางไว้ที่ชั้นอื่นได้เลย ตอนนี้นะคะเราทำงานอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะทำการปิด layer นะคะ ที่คำสั่งตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า layer ของตัวโปรแกรมนะคะ ก็จะแยกหมวดหมู่ให้เราชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงาน Building นะคะ หรืองาน Air นะคะ แล้วก็งานสุขาภิบาลนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกเปิดปิด layer ได้นะคะ โดยนี้เดี๋ยวเราจะทำการปิด layer ของตัวงาน Building นะคะ โดยสีชมพูนะคะที่ตัวอักษรเนี่ยคือ layer ที่สามารถเขียนงานได้นะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ย จะเป็นการปิด layer นะคะ เพื่อล็อกไม่ให้ทำการเขียนงานได้นะคะ ก็คือเหมือนในตัว CAD นั่นเอง แล้วก็ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเป็นการ hide layer ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิด layer ในส่วนของงาน Building ตอนนี้นะคะจะเห็นว่า layer ที่เป็นในส่วนของงาน Building เนี่ยก็จะเป็นสีเทาแล้วนะคะ ซึ่งจะไม่สามารถขยับได้นะคะ ก็จะเหลือแค่งานระบบนะคะ ที่เราจะทำการเขียนงานต่อกันนะคะ โดยถ้าเราจะทำการ Copy นะคะ ก็ ทำการคลิกคลุมที่ตัวแบบนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวงานของเราจะเป็นสีแดงแล้วนะคะ จากนั้นก็เลือกคำสั่ง Copy ได้เลยค่ะ โดยเราจะเลือกการ copy งานนะคะแบบ parallel นะคะ เมื่อเราทำการตั้งค่าคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเลือกจุดอ้างอิงที่จะทำการก๊อปงานของเราได้เลยค่ะ โดยอันนี้จะเลือกตรงบริเวณจุดตัดของ grid line นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีแบบของเราสีม่วงๆนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลิกนะคะที่ชั้นหนึ่งได้เลย แล้วเราก็นำเมาส์ของเรานะคะ ไปวางไว้ตรงตำแหน่งเดียวกันกับที่เราก๊อปงานมานะคะ ตัวงานของเราก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ที่เราทำการก๊อปมา ทางส่วนของ 3D นะคะ จะเห็น ได้ชัดเลยว่าตอนนี้งานของเรานะคะ มีทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเลย หรือถ้าต้องการเขียนงานแต่ละชั้นนะคะ เราสามารถบีบมุมมองชั้นอื่นนะคะทำให้เราสามารถ ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เห็นได้ว่าตัวโปรแกรม CADEWA นะคะ ก็สามารถช่วยให้เราทำงานที่ซับซ้อนเนี่ยได้สบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันในทุกมุมมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Top Front Side นะคะ แล้วก็มีการ เปิดปิดนะคะของ แบบแต่ละชั้นนะคะ รวมถึงเราสามารถ เขียนงานชั้นเดียวแล้วก็ก๊อปไปวางไว้นะคะ ทำให้เราประหยัดเวลาในการเขียนงานนะคะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ จะมาพูดถึงอะไรก็ติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ